ลงไปเที่ยวชุมชนนะครับผมงมหอยเสียพลังงานไปเยอะถึงแม้ว่าจะได้ชิมหอยบ้างก็ไม่ได้เป็นมื้อเต็มๆถ้ามื้อจัดเต็มๆต้องช่วงนี้สาขาพาชิมนั่นเองนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้านชายใหญ่ซีฟู้ดก็แน่นอนก็ต้องคุยกับเจ้าของร้านนั่นคือพี่ชายใหญ่และคนแนะนำครับพี่โดดจรัญญาผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาสีชนนครศรีธรรมราชนั่นเองสวัสดีครับพี่ชายใหญ่คร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โดดมาถึงบอกว่าเออจะต้องมาที่นี่เลยบรรยากาศดีแน่นอนริมน้ำและก็จะได้กินอาหารทะเลสดๆด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากอาหารทะเลสดๆแล้วมันจะมีอาหารพื้นบ้าน อาหารจีน รับรองว่าถ้ามาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นข้างหน้านี้ก็หลากหลายมากเราควรจะต้องเริ่มจากอะไรดีครับพี่ชายใหญ่
ยำสมุนไพรกระทงเผือกครับ ประกอบด้วยปลากระพงทอด กุ้งชุบแป้งทอด แล้วก็มีแอปเปิลเขียวครับ แล้วก็มีเผือกเคลือบน้ำตาลโรยเข้ามาครับ
อันนี้เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยพี่เลยรสไม่จัดมากค่ะ
อืมดีงามอันนี้เรียกน้ำย่อยและถัดไป
พี่อยากแนะนำคุณเอิร์ธถ้ามาที่นี่นะ ถ้าไม่ได้ทานเต่าเต้ยหม้อไฟ ถือว่าพลาดอย่างแน่นอนค่ะใช่ค่ะเพราะว่าน้ำซุปเนี่ยหวานกลมกล่อม
ถือว่ามาไม่ถึง อือหือ
และปลาเนี่ยสดนุ่มเด้งต้องลองทานดูค่ะ
งั้นผมลองแต่น้ำซุปก่อนเฉยๆได้ไหม อืมแค่น้ำซุปเฉยๆมันก็แบบกินแล้วสดชื่นแล้วดูมันแตกต่างจากน้ำซุปทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราทำสไตล์น้ำซุปหูฉลาม เราใส่เหล้าจีนไปด้วยนะครับ มีปลาหมึกแห้งนะครับ ใช้ปลาหมึกแห้งที่มาจากสีชน
ค่ะอือฮึ
มันเหมือนแบบน้ำซุปหูฉลามจริงๆความเด็ดของเต่าเต้ยหม้อไฟไม่ได้อยู่แค่น้ำซุป
ใช่ใช่
ครับ
เห็นไหมว่าปลาก็คัดมาก
ปลาที่เราใช้อย่างน้อยต้องแปดขีดขึ้นไปนะครับ
และแน่นอนต้องสด
ต้องต้องสดด้วยครับ
อ่า
น้ำจิ้มเรามีสามแบบด้วยกันนะครับมีประเภทซีฟู้ดสุกี้อะครับ
ครับ ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเต้าเจี้ยว
นอกจากปลาสดเนอะเวลากินคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเด็ดมากเพราะว่าในตัวน้ำจิ้มเขากลมกล่อมมากอะ
ถูกต้องค่ะ
ครับผมนะครับและปิดท้าย
ปูม้าผัดมะนาวเป็นสูตรภูเก็ตครับ
เออบอกไม่ถูกเนอะ
เออใช่
เออมันไม่เคยกินที่ไหนจริงๆอ่ะ
<laughs> จริงจริง
มันจะเปรี้ยวนิดนิด
แล้วก็มีความหวาน
ใช่แล้วมันก็มีความมัน
อ่า
เอออันนี้เจ๋ง อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับเมนูยังมีหลากหลายมากที่สำคัญมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าที่มาจากรายการคาราวานสำราญใจกดไลค์กดแชร์เพจรายการเพจร้านและเช็คอินร้านชายใหญ่ซีฟู้ดแถมฟรียำเม็ดมะม่วงหิมพานต์หนึ่งจานครับส่วนลูกค้าชำระด้วย คิว อาร์ Code ของธนาคารกรุงเทพลดค่าอาหารและที่พักของโรงแรมชายใหญ่ริเวอร์ฟรอนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยครับ